สวัสดีค่ะ เราชื่อนางสาวสุชาคีวงศ์ถาวรสันตินะคะ หรือว่าชื่อเล่นอิมค่ะ เราฝึกในตำแหน่ง HR นะคะ ที่บริษัท CPO จำกัดมหาชนที่สำนักงานขอนแก่นนี่เองค่ะ โปรเจกต์ที่ทำนะคะ คือการพัฒนาระบบบันทึกรับเอกสารให้กับฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ เนื่องจากฝ่าย HR จะมีเอกสารเข้ามาทุกๆวันนะคะ ซึ่งในการทำงานรูปแบบเดิมคือการบันทึกเอกสารที่รับเข้าในแต่ละวันด้วยการเขียนลงสมุดค่ะ เพราะเหตุนี้นะคะจึงได้พัฒนาโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อเข้าไปช่วยให้การบันทึกรับเอกสารเข้ามาทุกๆวันเนี่ย ให้ทำการบันทึกเข้าสู่ระบบค่ะ เพื่อสามารถให้การค้นหาได้อย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะจากประสบการณ์ที่ได้รับจากการฝึกงานนะคะ รู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนา skill ในการสื่อสารมากขึ้นค่ะ เนื่องจากสายงานนี้นะคะ ต้องโทรคุยสื่อสารกับทุกคน คนแปลกหน้าเยอะมากค่ะในแต่ละวัน ค่ะสิ่งที่อยากฝากถึงน้องๆนะคะ คือ skill การสื่อสารเนี่ยสำคัญมากๆในการทำงานนะคะ อยากให้ทุกคนฝึกพูดเยอะๆค่ะ ชีวิตมันจะง่ายขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ค่ะขอให้น้องทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ